สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถกระบะมือสองนะครับกลับกันมาอีกแล้วครับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้บริการฝ่ายขายนะฮะเดี๋ยวช่องนี้ผมจะปลุกนะฮะช่องกระบะมือสองขึ้นมาอีกครั้งนะครับเดี๋ยวจะพยายามลงทยอยรีวิวรถกระบะให้ได้รับชมกันนะครับนะฮะสำหรับวันนี้นะครับมีรถกระบะอยู่ 2 คันที่เพิ่งเข้าใหม่มานะเลขไมล์หลักหมื่นทั้ง 2 คันเลยนะครับคันแรกเลขไมล์25,000นะคันนี้นะครับนะฮะอีกคันนึงนะเลขไมล์35,000 34,000นะครับผมสองคันนี้ราคาต่างกันหมื่นเดียวนะครับราคาต่างกันหมื่นเดียวนะครับเป็นตัว Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 นะตัวนี้เป็นตัว Entry นะทั้ง 2 เลยนะครับเป็นหน้าหล่อนะครับนะฮะหน้าหล่อทั้ง 2 เลยครับปี 22 เหมือนกันทั้ง 2 คันนะครับเป็น Space Cab นะครับเป็น cab นะพี่นะนะครับเป็น cab นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันก่อนนะคันนี้เลขไมล์25,000นะครับผมได้เป็นสีขาวด้วยนะครับทะเบียนนี้นะเดี๋ยวทะเบียนจะเปลี่ยนเป็นป้ายของกรุงเทพนะครับนะจะเป็นป้ายของกรุงเทพนะฮะรถสภาพเดิมๆเลยพี่รถหน่วยงานนะครับคันนี้ราคา 409,000 บาทนะครับเลขไมล์25,000นะครับพี่ดูสภาพภายในนะครับยังไม่ทันได้ช้ำนะพี่นะครับรถไม่ช้ำนะครับนะสภาพสวยๆแผงประตูด้านข้างนะครับด้านฝั่งด้านหน้ากันเลยนะนี่นะ กระจกปรับไฟฟ้านะครับนะฮะออโต้คนขับด้วยนะครับตอนนี้ รถสวยจริงๆพี่ดูนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆนะครับซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับ นะฮะกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับของลามิน่าด้วยนะฮะ cab เปิดได้นะเป็นตัว smart cab นี่นะฮะ ดูฝั่งของ cab นะพี่นะครับไม่มีช้ำครับนะเลขไมล์25,000พี่นะครับ 409,000 บาทนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ปลายถึง 7,000 นะครับคันนี้นะ 7,000 กว่าๆ 6,000 ปลายนะครับรถสวยจริงๆนะดันได้ถึง 84 งวดเลยนะครับกระจกเดิมนะครับของโตโยต้าด้านหลังนะครับไร้ฝ้าไม่มีขาดติดฟิล์มเรียบร้อยนะนี่นะสวยๆเบาะผ้าไม่มีขาดนะครับตึงๆนะปีกเบาะไม่มีล้มนะฮะ สวยมากนะคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดเนี่ยให้ดูปุ๊บนี่ เลขไมล์25,000นะครับนะ25,000โลพี่ไฟไม่มีโชว์นะครับนี่นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมดำเนิน นะฮะเดี๋ยวกดให้ดูพี่ปุ๊บ นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะคันนี้มาสตาร์ทเลยแล้วกันนะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมนะฮะหยิบจับใช้สอยง่ายนะครับพวกปุ่มอุปกรณ์ต่างๆนะครับของตัวโตโยต้านะครับ เดี๋ยวผมลดเสียงก่อนปุ๊บมา อ่ะสตาร์ทยากหน่อยนะ <laughs> เพราะอยู่คนเดียวนะครับมา1 2 3ปุ๊บ นะฮะเลขไมล์ที่ปรากฏนะ25,000โลพี่นะครับ วิทยุเดิมโรงงานนะครับนะฮะมีมาให้สั่งการแบบเสียง Siri ได้ด้วยนะครับ สวยเลย เกียร์เป็น6เกียร์นะครับเป็น manual 6เกียร์นะเกียร์ถอยต้องผลักซ้ายนะครับเกียร์ถอยผลักซ้ายนี่นะฮะขึ้นเกียร์ถอยไปนะครับอันนี้คือเกียร์ถอยนะครับถอยแล้วนะ ฮะ สวยๆด้านหน้านะครับคอนโซลสวยๆนะครับเบาะไม่มีขาดฝั่งด้านซ้ายนะครับนะฮะนี่นะฮะ โอ้โหพี่ดูนะครับ เพดานไม่มียันไม่มีขลานะครับนะฮะ ไฟเฟยติดหมดเลยนะครับนี่นะฮะไฟส่องแผนที่ไฟห้องโดยสารนะครับ นะฮะเอาไปใช้ได้ยาวเลยพี่นะเลขไมล์25,000อยากได้รถใหม่นะครับคันนี้นะ นะสวยจริงๆนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านท้ายกระบะกันนะครับแอร์เย็นนะครับแอร์ใช้ได้เลยนะครับเครื่องเป็นตัว 2.4 นะครับ150 แรงม้านะพี่นะผมปิดละ แล้วก็ปิดประตูด้วยปุ๊บ นะฮะพี่ดูเสียงฟังเสียงปิดประตูนะครับนี่นะครับปิดประตูสนิทอยู่เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีเล็กยิ้มนะครับนี่คือสีเดิมของตัวรถเลยนะครับแม็กเดิมนะครับเดิมๆโรงงานแม็ก15 นิ้วนะยางเป็น เดี๋ยวนะผมดูก่อน ยางเป็นตัวดันลอปนะพี่นะ ยางดันลอปนะครับปีเดียวกับตัวรถนะครับปี 22นะฮะคัสซีนี่นะเลขคัสซีครับผมเนี่ย สวยๆ นะรถเดิมๆพี่นะเพียงแต่ว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้ล้าง ด้านท้ายฝาท้ายกระบะเดิมๆครับ นะฮะเดิมๆใช้งานเดิมๆเลยพี่ นะอ่ะดู ตรงนี้ก็หน่อย นะครับพี่ดูด้านท้ายนะครับท้ายกระบะนะนี่เม็ดอมเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆนะครับไม่มีชนนะครับโคมไฟเดิมๆครับ ไฟเดิมนะของรีโวนะครับพื้นกระบะนะด้านท้ายนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่นะพี่นะเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับสวยๆเลย นะครับได้สภาพเดิมๆเลยพี่นะครับอย่างได้ป้ายแดงนะใครหาป้ายแดงอยู่นะครับนะฮะ คันนี้นะปี 22นะหย่อนกว่า2ปีพี่นะแต่พี่ได้สภาพนี้เลยได้สภาพป้ายแดงนะครับแต่ราคามือ2นะฮะนี่ 409,000 บาท นะฮะ liner เป็นของโตโยต้าด้วยนะครับไฟท้าย นะฮะไฟเบรกดวงที่3นี่ แล้วก็ด้านล่างนะครับ นะฮะช่วงล่างเดิมๆนะฮะยางอะไหล่มีมาให้คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายของกทมนะครับ Z Edition นะฮะสวยคันนี้นะครับ นี่นะฮะ โอ้โหพี่เพียงแต่มันเลอะหน่อยนะพี่นะรถเข้าใหม่นะครับกระจกเดิมโตต้านะครับ กระจกเดิมนี่นะโตต้านะพี่นะ ครับ นะเดิมๆพี่รถเดิมๆนะครับเครื่อง 2.4e 2.4 NT นะครับนะอีกคันหนึ่งนะฮะเหมือนกันนะฮะปี 22 เหมือนกันนะแต่คันนี้เลขไมล์สูงกว่านิดนึงนะ 34,000 ถือว่าไม่ต่างนะครับถือว่าไม่ต่างแต่คันนี้ได้ราคาปรับราคาลงมาแค่ 10,000 นะครับ 399,000 บาทต่างกันหมื่นเดียวนะพี่นะเลขไมล์ 34,000 นะครับภายในเหมือนกันนะครับไม่ต่างกันนะ สำหรับคันนี้นะครับ นี่ นะฮะสวยจริงๆพี่นะครับสวยจริงๆเลขไมล์ 34,000 นะครับผมไม่สตาร์ทให้ดูเลยนะครับเกียร์เป็น manual นะครับนะฮะหัวเกียร์6เกียร์นะพี่นะครับเกียร์ถอยด้านซ้ายขึ้นบน นะครับแล้วก็แอร์ปรับเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเน้นในเรื่องการใช้งานนะครับนะใช้งานง่ายๆปุ่มจับใช้สอยนะฮะหยิบจับใช้สอยง่ายๆเบาะสวยๆพี่เบาะผ้าไม่มีล้มเลย นะครับลายผ้าสวยๆนะครับแคปเปิดได้นะด้านท้ายแคป นี่นะโอ้โหพี่เอ้ย สภาพนี้นะครับนะฮะคันนี้ก็เหมือนกันนะผ่อนใกล้เคียงกันครับผมนะผ่อนใกล้เคียงกัน นะฮะน็อตไม่มีขยับนะพี่นะน็อตไม่มีขยับสวยๆนะฮะกระจกเดิมนะครับคันนี้โตโยต้าคันนี้ได้ฟิล์ม 3M มานะครับนะคันเมื่อกี้ไมล์ 25,000 ได้ฟิล์มลามิน่าคันนี้ได้ 3M มานะครับโอ้โหรีโวนะครับน่าหล่อนะปี 22 นะพี่นะครับ liner เป็นของแม็กไลเนอร์นะครับ นะแต่คันเมื่อกี้เป็นของโตโยต้านะครับ นี่นะฮะป้ายทะเบียนพิจิตรนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับ นะไฟท้ายเดิมๆนะมาดูท้ายกระบะกันหน่อย มานะ ท้ายกระบะนะครับ นี่นะน็อตไม่มีขยับนะพี่นะสภาพเดิมๆเลยคันนี้นะฮะสวยจริงๆนะครับนี่สวยจริงๆนะฮะ ฝาท้ายด้านท้ายนะครับอันนี้คือเลอะนะพี่นะเลอะนะครับนะฮะรอยเลอะนะครับเดี๋ยวต้องทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งครับรถเพิ่งเข้านะครับผมแม็กไลเนอร์สวยๆไม่มีช้ำนะพี่นะพี่ดูนะ พี่ดูนี่นะฝาท้ายนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะใช้งานน้อยนะครับใช้งานน้อยมากนะครับ มีหูยึดให้ตรงนี้6หูนะครับฝั่งโน้นมี4หู นะฮะฝั่งโน้น6เหมือนกันนะฮะแต่อยู่คนละแนวกันนะครับนะฮะคนละแนวกันฝั่งนู้นเป็นของไลเนอร์เป็นของโตต้าฝั่งนี้เป็นของ แม็กไลเนอร์นะครับล้อเหมือนกันนะครับคันนี้ได้ยาง Bridgestone นะครับนะดูลาวิสนะครับ Bridgestone นะปี22เหมือนกันนะฮะ ยาง Bridgestone Duravis นะครับปี22แม็ก15นิ้วนะครับถ้าพูดถึงเกรดนะครับตัวนี้เกรดดีกว่านะครับถ้าพูดถึงเกรดยางนะครับราคาถูกกว่านะพี่นะคันนี้นะครับ 399,000 บาทนะครับคันนู้น 409,000 บาทนะครับนะไลเนอร์เป็นของโตต้านะครับสำหรับคันนู้นนะราคาสูงกว่าเนี่ยพี่ดูภายในนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันทั้งสองคันนะครับ มาดูกันในส่วนของเครื่องนะครับคันแรกนะครับสำหรับห้องเครื่องคันเล็กไมล์ 25,000 นะครับนะพี่ดูนะครับ คันบนหม้อน้ำนะอันนี้คือได้สภาพเดิมเลยนะครับคันบนหม้อน้ำจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ นะจะต้องมีเหมือนกับคล้ายๆเป็นรอยของยางนะครับ ยางด้านบนนะฮะที่ละลายกับตัวคานด้านบนนะครับอันนี้ถือว่าแท้นะฮะเดิมๆนะครับแล้วก็นะฮะภายในห้องเครื่องนะครับสวยๆนะฮะ ปั๊ม โซล่าไม่ใช่ปั๊มโซล่ากรองโซล่านะครับแผงฟิวส์รีเลย์นะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็น FB นะครับแล้วก็ตัวนี้ น้ำมัน power นะครับ ถังพักน้ำนะครับ กรองอากาศนะครับน้ำมันเบรกนะครับแล้วก็มีปั๊ม ABS นะฮะโอ้โหมี ABS ให้นะรุ่นใหม่ๆจะใส่ ABS มาให้หมดแล้วนะครับแล้วก็ประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วนะพี่นะครับสวยๆนี่นะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยห้องเครื่องใหม่ๆสะอาดๆนะครับนะ ตรงนี้เป็นเทอร์โบนะครับด้านล่างเป็นเทอร์โบนะครับแล้วก็ท่อไอเสียนะครับ 2.4 นะครับผมคันนี้นะ150แรงม้านะค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับไฟหน้าจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ จะมีเขี้ยวออกมาอย่างนี้นะครับสำหรับตัวโฉมใหม่นะตัว Entry นะครับนะปี 22 นะครับไฟหน้าเป็นอย่างนี้นะครับเน้นใช้งานนะพี่นะตัว Entry นะครับเหมือนเป็นตัวเริ่มต้นนั่นแหละนะฮะสำหรับตัวแคปนะครับมาดูฝั่งเลขไมล์ 34,000 นะครับ คันบนหม้อน้ำนะนี่ นะฮะ โอ้โหสวยจริงๆสภาพเดิมๆนะครับนะฮะตัวคานเป็นตัวเดิมเลยนะครับ กรองอากาศนะครับแล้วก็ปั๊ม ABS นะครับ น้ำมันเบรก นะครับ ถังพักน้ำนะฮะน้ำมัน power นะครับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กล่องโซล่านะครับสวยๆเนี่ย ประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วนี่พี่นะแห้งๆนะพี่นะโอ้โหสีเหมือนแบบเพิ่งออกจากโรงงานอะนะครับแต้มสียังอยู่นะครับ นี่ประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับแห้งๆเลย เนี่ยสวยจริงๆนะครับตรงนี้เทอร์โบนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นถ้อยเสียนะครับสภาพ โอ้โหเหมือนได้ป้ายแดงเลยพี่นะใครหาอยู่นะครับรีบเลยสำหรับ2คันนี้นะครับคันนู้นนะฮะ49,000 บาทนะครับปี 22 เหมือนกันเลขไมล์ 25,000 และก็คันนี้นะครับ 34,000 โลนะ 399,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ สวย นะฮะสวยยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่นะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทนะมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะครับผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะสามารถรอรับรถรอผลอนุมัติได้ภายใน2ชั่วโมงนะผมมาเช้ารับรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะครับมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยศรีไทย68แยก1นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับมาแล้วมาติดต่อหน้าร้านนะติดต่อหาผมได้เลยนะบีมเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะผู้จัดการฝ่ายขายนะครับผมบีมเพชรยนต์นะครับนะจำแม่นๆเลยพี่นะครับมาหน้าร้านมาติดต่อน้องหน้าร้านนะครับน้องหน้าร้านจะนั่งอยู่นี่นะครับนี่นะฮะแล้วก็มาติดต่อผมได้เลยนะครับเดี๋ยวดูแลให้นะครับแล้วก็ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมอีก2คันนะผมมีกระบะ D-Max อยู่2คันนะครับคันแรกเป็น Space Cab นะครับนี่ทะเบียนนี้นะครับ4610นะฮะปี 2019 นะครับเลขไมล์ 80,000 พี่ 379,000 บาทนะราคาไม่แรงเลยนะปี 19 379,000 บาทนะกระบะ Space Cab นะครับ D-Max นะเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับ คันนี้นะเป็นตัว 1.9 นะพี่นะครับ 1.9 นะครับ 1.9S นะครับตัวเริ่มต้นนะครับเลขไมล์ 80,000 นะครับภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ นี่นะเกียร์ธรรมดานะ Space Cab คือ cab เปิดได้นะครับคล้ายๆกับตัว Revo นะครับ นะตัวนี้คือ 1.9 นะฮะก็ประหยัดน้ำมันไปอีกแล้วก็ประหยัดในเรื่องของการเสียภาษีนะครับกระจกเดิมนะฮะแล้วก็ขึ้นลงนะเป็นไฟฟ้านะครับออโต้คนขับนะฮะ D-Max นะขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับตัว กระบะนะครับนะฮะอีซูนะยางเป็นดันลอปนะครับแม็ก15 นิ้วล้อกระทะนะครับเน้นใช้งาน 379,000 บาทแล้วก็อีกหนึ่งคันนะ4ประตูตัวเตี้ยนะครับนะคันนี้จัดส่งมาให้แล้วนะ2ทะเบียน2153นะฮะได้เป็นล้อแม็ก18 นิ้วนะครับนะ CE 28นะพี่นะสีน้ำตาลทองไหมนะครับยางฮีโร่นะครับแต่งมาสวยๆเฉยๆนะไม่ได้ไปซิ่งที่ไหนนะพี่นะครับปรับราคาลงมาแล้วนะเหลือ 415,000 บาทนะครับ 415,000 บาทเลขไมล์ 60,000 พี่ติดฟิล์ม80นะครับผมนะติดฟิล์ม80สวยๆเลยพี่คันนี้นะครับ4ประตูนะครับภายในเป็นเบาะผ้า 1.9S นะครับตัวนี้นะครับ 1.9S ตัวเริ่มต้นนะครับเกียร์ธรรมดานะ 415,000 บาทปี 19 ครับเลขไมล์ 60,000 นะฮะนี่สวยจริงๆคันนี้นะครับใครหาอยู่นะครับนะราคาถึงขนาดนี้แล้วนะครับยังจัดได้อยู่นะครับจัดได้เต็มครับพี่ปี 19 นะครับนะภายในเบาะผ้านะครับเน้นสวยเลยพี่คันนี้นะครับ นะฮะกระบะ4ประตูนะครับนะเคยเฟื่องฟูในยุคหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับนะสายนี้นะครับใครหาอยู่นะครับนะฮะใครหาอยู่นะสำหรับคันนี้นะครับจัดส่งลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยเลยทีเดียวนะคันนี้ยังผ่อนได้อยู่นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 พี่คันนี้นะครับ2คันเลย นะฮะคันหนึงผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะ 6,000 ปลายถึง 7,000 นะครับสำหรับคันนี้นะเน้นใช้งานนะครับผมนะฮะโอเคนะสำหรับสายกระบะนะใครมองหาอยู่บ้างครับ2คันนี้นะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ